สวัสดีค่ะเซียน
สวัสดีค่ะเซียนน้อ
สวัสดีค่
น้อย
ย
ะ
ค่ะอุ้ยงวดเมื่อกี้นี่เนาะให้เน้นให้เน้นหลักหน่วยไปที่สี่เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ เบิ่งอันเก่าเนาะ
ค่ะ อันนี้คือคืองวดวันหนึ่งนี่เนาะค่ะ
นี่ นี่อันเก่าค่ะ
อ่าดี เอ็น เอเก่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คืออันวิ่งนี่บ่เข้าก็บ่ได้เน้นค่ะบ่ได้เน้นอันไปทางวิ่งเด้
ค่ะ
แต่คนก็ถามหาอยู่แต่ก็ก็ให้ให้คือเก่า
ส่วน ส่วนมากจะเน้นที่หลักหน่วยแมันบ่ค่ะ
เน้นไปที่หลักหน่วยแล้วก็
อืม
ให้วิ่นอยู่ในจำนวนห้าตัวนี้เนาะ
อ๋อให้วินเอา
แม่น
ถ้ามักตัวใดก็จับคู่กันเอาเนาะค่ะ
แม่นมันมันสิพลาดยากนะมันสิผิดยากที่สุด
อื ม
หลุดยากตรงหั้นล่ะอันเดียวเก่ากันล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มาเข้านี่เนาะหกกับสี่นี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าหกสี่ค่ะ
คันเราจับวิน จับวินมันสิเป็นเลขแค่คู่หึ
จะวินทำมนต์เขาจำจับก็จะเป็นสามเจ็ดเนาะค่ะหกศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่เขาก็วินเอาก็จะมีหกสี่ก็ก็ถือว่าบ่หลายเด้ค่ะเนาะเจ๊หน่อยลองนับเบิ่งดูล่ะศูนย์
นั่นล่ะ อันบ่นับดอก
ก็ให้
เนาะให้เพิ่นวินเอาในหา
ให้เพิ่น
ให้
ตัว
วินเอา
เอฟ ซีวินเอาเนาะ
นี้เนาะ
ให้ให้ให้จับเอาในนี่โลดนะมักตัว
แม่นค่ะ
ค่ะ
ใดก็คือจับซับใส่กันโลด
ค่ะ
ล่ะก็บ่พลาด
โอ้ทั้งเสียงรถเด้อค่ะเพราะว่า
ไก่ค่ะ
บ้านอยู่ใกล้ติดทางใหญ่เนาะค่ะก็ได้มีเสียงเบิ่นรถแง่นๆเงินๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ
อ่าเอาบาดนี้
บัดนี้งวดนี้เฮ็ดแล้วแม่นบ่ค่ะ
วันนี้ก็เฮ็ดแล้ว
คำนวณแล้วเรียบร้อย
คำนวณมาเรียบร้อย
ค่ะ
ก็มีคนถามหาซะดิหันบ่ทันได้มีเวลาเนาะ
จากแม่นอยู่คนว่าตามตามเซียนน้อยให้แหน่ตามเซียนน้อยหลักหน่วยให้ด้วยว่าซั่นค่ะ
ถ่าอยู่ ถามหาอยู่
ค่ะมื้อนี้เซียนน้อยเพิ่นแวะแวะมาโกดังบุญพารวยพอดีเนาะค่ะก็เลยได้โอกาสสัมภาษณ์
ค่ะ
วันนี้ทำเรียบร้อยแล้ว
อันเอ่องวดนี้เราก็เฮ็ดมาแล้วล่ะแต่ว่าหั้นคือเลขบ่งามแท้มันสิเข้าบ่หึ
มันสิเข้านี่ล่ะเลขอันบ่งามนี่ล่ะค่ะ
เออ
กะกะให้
เลขบ่งามบ่งามงวดนี้
อืมก็งามอยู่เดะค่ะบ่งามแม่นบ่
เลขมันส่งมาแต่ตัวเก่าตัวเก่าอยู่นี่แหม
ค่ะ
อืม
จั่งใดค่อยสิมาแต่ตัวเก่าแท้เลขเนาะ
แต่ว่างวดงวดเมื่อกี้นี่เลขออกสูงเนาะค่ะเนาะ
ว่าหั้นเลขออกสูงห้วยหลุดหลายสำนักอยู่เด้อ
ค่ะ
เกือบเลยค่ะเกือบทุกสำนัก
แม่นหลายสำนักแต่ว่าของเซียนน้อยก็หลุดตัววิ่งอยู่แต่ว่าหั้นจับคู่นี่ก็ยังคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หลักหน่วยนี่ก็บ่พลาดคือเก่า
ค่ะบัดนี้งวดนี้ได้แล้วคำนวณแล้วเราโชว์เลยแม่นบ่ค่ะ
ได้แล้ว บ่
โอ้
มันได้เท่าใดแล้วมันใกล้ไป
โอ้ให้ให้เขียนเอาก่อน้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
โอ
ค่ะ
อนุญาตเขียนก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวให้เซียนน้อยเป็นผู้บอกเนาะค่ะเดี๋ยวใจบุญก็สิเขียนเนาะค่ะ
ค่ะ แม่น
เดี๋ยวนะคะเปิดสมุดแป๊บหนึ่ง
อันอันที่หลุดก็คือว่ามันสิมันบ่เป็นบนเท่านั้นล่ะแม่นบ่ซั่น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากสิเน้นไปทางบนแต่ว่าก็ให้ซื้อล่างนำจั่งซี้นะ
อืมแต่แต่ส่วนมากสิออกบนแม่นบ่ค่ะ
ก็คือเฮ็ดมานี่สูตรนี่มันสิเป็นบน
สูตรบนเนาะ
แต่ว่าก็บอกไว้เสมออยู่เดะตลอดอยู่ว่าให้ซื้อล่างพร้อม
ค่ะ บนบวกล่างไปนำเนาะค่ะ
แม่นมันมันเล่นล่างได้นำจั่งซี้นะ
จ้ะตามที่เบิ่งมาอ่าเลขของเส้นหน่อยก็ถือว่าบ่หลายคู่เลยค่ะที่ที่จับคู่ให้เนาะ
ก็มีแค่สิบคู่สิบหาง
แต่ว่าส่วนมากจะออกตรงๆจะแต่ว่าออกบนจะเป็นล่างหยังสิแม่นบ่ค่ะ
สลับอยู่บนกับล่าง
อืมแต่ว่าจะจับคู่ให้นี่คือคือจะบ่เป็นกลับเนาะค่ะ
บ่บ่เป็นกลับ
จะไม่ออกตัวกลับแต่ว่า
ค่ะ ถ้า
จะสลับบนสลับล่าง
แม่นให้ซื้อล่างนำนะสำหรับหลักหน่วยนี่
อืม ค่ะ
แต่ส่วนส่วนจับคู่นี่เนาะ
ค่ะ
ให้ให้เน้นไปทางบนอันที่จับคู่ให้เด้
ค่ะ
แต่ว่าส่วนหลักหน่วยนี่ห้าตัวนี่ให้เล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
อื
ให้เอาไปใส่กันได้นะค่ะ
มเนี่ยเนาะที่จับให้นี่
ค่ะ
เอาเส้นหน่อย
เอาเขียนแล้วบ่
ค่ะบอกมาเลยค่ะแล้วหนูจะเขียนค่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะค่ะ
เอาเอ่องวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะ
ค่ะ
วิ่งเอาวิ่งก่อน
ค่ะวิ่งค่ะ
ค่ะวิ่งศูนย์กับหนึ่งเนาะ
วิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะ
ศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
หลักหน่วย
หลักหน่วย
เก้า
หลัก
สามเจ็ด
มีเก้ามีสามมีเจ็ด
แมนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์หก
แล้วก็ศูนย์หกค่ะ
เออเอาจับคู่บัดนี้
ค่ะ
จับคู่ก็มีศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์หก
ค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งหก
หนึ่งหกโอ้เลขวิ่งจับคู่กันได้เลยเนาะ
เอาบาทนี้ตัดออกซะเนาะศูนย์ศูนย์นี่เนาะ
อ๋อตัดให้ด้วยเนาะค่ะมือนี้
แมนค่ะตัดเลยตัดตัดตัด
ตัดออกเนาะค่ะคือกากบาทเนาะค่ะตัดทิ้งไปเลยค่ะ
แมนค่ะแมนบาทนี้ส่วนยังละบาทว่าสิว่า
สี่หกแปดไม่เหลือสิบหางตัวนี้มันบอกค่ะหรือจะตัดออกอีกอยู่ค่ะ
ก็ตัดอีกเด้
อ๋อ
ศูนย์เจ็ดมันนี่ตัดออกโลด
ศูนย์เจ็ดตัดไปเลยค่ะวันนี้เหลือเก้าหาง
ค่ะ ให้น้อยลง
ค่ะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามก็ตัดไปเลยค่ะ
ค่ะก็สิเหลืออยู่ประมาณเท่าใดนี่น้อยลงเนาะ
สองสองสี่หกเจ็ดหางค่ะ
ค่ะเหลืออยู่เจ็ดหางแล้วก็สิเน้นให้พร้อมนี่มือนี่
อืม อ๋อวันนี้เน้นให้ด้วยค่ะ
ค่ะเน้นหนึ่งเก้า
เน้นไปที่หนึ่งเก้านะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งเก้ากับหนึ่งหก
อ๋อหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก
เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
อ๋อค่ะแมนเก้ากับหกอ่าเป็นไม้โชว์เลย
ค่ะ นั่นละก็มีเท่านั้นเนาะค่ะ
อ๋อ
เอาตัวนั้นมาโซ่เนาะ
ตัวนี้บอกค่ะเอาโชว์ให้ เอฟซี
นี่ละค่อยละเอียดแน่
เบิ่งแล้วค่ะ ค่ะโชว์ เอฟ ซี เบิ่ง นี่คือเลขของเซียนน้อยหลักหน่วยเนาะค่ะบ่แม่นเซียนน้อยหลักสิบเนาะค่ะเซียนน้อยคือกันเนาะค่ะ
ค่ะ
ผู้บางคนก็โทรมาถามว่าอันตาอันใจบุญตามเซียนน้อยเนี่ยเลยถามว่าเซียนน้อยไดเนาะหลักสิบหรือหลักหน่วยเอาหลักหน่วยค่ะ เมื่อกี้ของอ่า หลักสิบเฮาเฮาเฮาบ่ได้ไปสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะเพราะ
อ่าเฮาบ่ได้ไปแต่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกอยู่เดะ
ค่ะเพราะว่าคุณพ่อ แม่นบ่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นอยากเกี่ยวของเฮาไปยามใดเพิ่นก็บ่อยู
แม่น ไปก็บ่ค่อยพ้อ่เพิ่นเนาะ
ค่ะ อืมกล่องคือบ่ชัดค่ะเซียนน้อยสรุปเลยค่ะ
เอาบาดนี้ งวดหนึ่งท่อข้อหกหาเนาะค่ะ เซียนน้อยให้วิ่งไปที่ศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
แต่เน้นเล่นเน้นหนึ่งเด้องวดนี้
เน้นหนึ่งบ่ค่ะ
เน้นหนึ่ง
วงกลมเห็นไหมค่ะ เน้นไปที่หนึ่งเนาะวิ่งเน้นหนึ่งอย่างเดียวค่ะผู้ใดมีมีตัวมากก็เอาสามารถเอามาจับคู่กันได้เนาะค่ะ
แมนค่ะ
อืม
เอางวดนี้ฟันไปเลยเนาะฟันไปที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ฟันไปที่หนึ่ง
แล้วก็ หลักหน่วยก็เก้าสามเจ็ดศูนย์หกเนาะ
หลักหลักหน่วยนี่มีเด่นให้บ่ค่ะงวดนี้จังได๋
หลักหน่วยงวดนี้บ่เด่นค่ะบ่มีเด่นให้
ไม่เด่น อืม ค่ะ
อย่าลืมเด้อนี่ วินค่ะจับวิน
ห้าตัวนี้จับวินกันได้เนาะ
ค่ะ นี่ ห้าตัวนี้จับวินอย่าลืมเป็นเด็ดขาด
ค่ะ เก้ากับหกตัวเดียวกันด้วยถือว่างวดนี้ซื้อ
ค่ะ
ซื้อง่ายได้หนูว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนจับคู่เนาะจับคู่เฮาก็ มันก็พลาดอยู่อันจับคู่นี่แต่ว่าตัวนี้มันบ่ค่อยพลาดเนาะ
ค่ะ
หน่วยนี่หลักหน่วยนี่
ค่ะ
อันนี้จับคู่ให้ก็คือศูนย์เก้าศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์หก ส่วนหลักหนึ่งก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งหกค่ะ
ค่ะวันนี้เน้นให้ด้วย
มื้อนี้มีเน้นให้เด้อค่ะ
ค่ะ
เอาไปลงทุนเลยหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกค่ะ
โอ้ยแค่สองสองหางเนาะ
เน้นสองตัวค่ะสองหางนี่เน้นๆเลยค่ะ
ค่ะ
บ่ถือจังไรก็อย่าว่ากันเด้อ
แนวทางเนาะค่ะ
แนวทาง
ค่ะเส้นไหนขายแนวทาง
สำหรับ อ่าอันนี้คือมักส่วนตัวค่ะ
ชอบส่วนตัวเนาะค่ะ
ค่ะชอบส่วนตัวเด้อนี่
ค่ะ นี่ เอา
เอาตัวนี้ก็
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
อันนี้เด็
หนึ่งศูนย์
เอาไว้แล้วเนาะ นี่
ค่ะ
จริงๆแล้วตัดก็ได้เด้อนี่
อ๋อจริงๆถ้าถ้าผู้ใดบ่มักกะบ่เอาก็ได้เอาแต่ตัวเน้นของเส้นน้อยที่เน้นให้สองหางนี่ก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หาตัวนี่เอาไปวิ่นเอาเนาะค่ะ
อย่าลืมตัวนี้เอาตัวนี้เนาะค่ะ
อืม
เอาไปวิ่น
เก้าศูนย์นี่มันก็มีอยู่ในส่วนจับคู่อยู่แล้วเนาะค่ะ
แมนมันสิมันสิพลาดยากที่สุดถ้าเฮาวิ่นเอาอยู่ในนี้
ค่ะเก้าศูนย์ศูนย์หกค่ะ ทีละสามเจ็ดนี่แล้วเก้าเจ็ดแปลงที
ค่ะให้ให้เป็นบนล่างเด้อ
ค่ะ
บนบนล่างวิ่นเอานี่ค่ะ
ค่ะกันกันล่างไว้น้ำเนาะค่ะ
แมน
อืม เอา
คือหลักหลักหน่วยนี่เฮาสิบ่เน้นเฮาบ่เน้นบนล่าง
ค่ะ
เฮาสิเล่นได้เลยนะเฮาบ่เฮาบ่ได้เน้นเด้
ค่ะ ค่ะ
สลับซื้อเลย
อืม
เนาะ
ค่ะบัดนี้คำนวณถามขอถามเซียนน้อยอีกนะคะคำคำนวณเลขชุดนี้ขึ้นมาแล้วฝันบ่ค่ะทุกทุกงวดหนูก็ได้ยินข่าวว่าฝันงวดเมื่อกี้ก็ฝันว่าถูกยิงอิหยังสิได้ยิน
แม่นฝันดีดีงวดว่าหั้น
ค่ะได้ยินเซียนน้อยเว้าสู่ฟังว่านี่ฝันบ่ค่ะ
แต่แต่งวดนี้นั่นบ่ทันได้ฝันเพราะว่าเราบ่ทันได้เอาไปไว้ใต้หมอน
เสี่ยงอ๋อคำนวณออกมาแล้ว
อ๋อ
ค่ะเพิ่งเฮ็ด
ยังบ่ได้เอาไปเสี่ยงใครเนาะเสี่ยง
แม่น
เขาเอิ้นหยังก็เสี่ยงทายเนาะเอาไว้ใต้หมอนเนาะค่ะ
เสี่ยง เอาไปเสี่ยง
ว่าจะฝันดีบ่เนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อแลงก็ให้
เดี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะ
ค่ะก็รอรอติดตามไว้เนาะ
สิเสี่ยงให้
ค่ะแล้วเราจะมาตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากของเด็กเส้นหน่อยจะจะจะบ่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมีแต่ตัดตัดให้เหลือน้อยกว่าเดิมแม่นบ่ค่ะ
แม่น มีแต่ตัดลงเท่านั้นค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่นี่ก็ถือว่าน้อยแล้วเดะนี่
แม่นอยู่ค่ะเพราะว่าตัดออกให้หลายหางเนาะแล้วก็
แม่นบ่กี่โตแล้วก็เน้นเน้นให้แล้ว
เน้นให้พร้อมค่ะ
เน้นให้พร้อม
อืม
เดี๋ยวมีอิหยังเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวค่อยมาบอกกันใหม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยบอกกันใหม่
ค่ะ
นี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เลขของเซียนน้อยพารวยนะคะเดี๋ยวกะอ่าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะตามให้อีกค่ะ ว่าเซียนน้อยจะตัดให้มันเหลือหน่อยกว่านี้บ่หรือว่าสิฟันหางเดี่ยวแตกไปเลยค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังถามเซียนน้อยแล้วคองพารวยมีหยังถามบ่ค่ะ
บ่ค่ะไว้โค้งสุดท้ายอีกเนาะ
อ๋อ บ่มีหยังถามก็รบกวนเซี
ค่ะ
<laughs> ค่ะรบกวนสำเร็จเนาะ
ยนน้อยส่ำนี้ตั่ว
ค่ะเดี๋ยวพ้อกันเอ่อคลิปสุดท้ายเนาะค่ะใกล้ๆ
ค่ะ ค่ะโค้ง
ค่ะ
ใกล้ๆหวยออกเนาะค่ะ
สุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
เอาก็รบกวนเซียนน้อยส่ำนี้จ้ะ
ค่ะให้ เอฟซี
ค่ะ
ทุกท่านร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันเนาะค่ะงวด
ค่ะ
ค่
สิมาเนาะค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ เอา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเซียนน้อยหลาย
ก็ขอขอบคุณเซียนน้อย
ๆ ค่
ค่
หลายๆค่
ะ
ะ
ะ